สบายดีป่าลุงป่าลุง
มาแล้วเนยมาแล้ว เส้นมีบ่ เลย มาเช้าก่อนเลยปรุงก่อนเลยเลย
เกิดพอไปทางไหน
ห่วย มื้อนี้พากันมากินเฟอกินก๋วยเตี๋ยว อยู่บ้านนาหัวค่ำพี่น้องเอ้ย หรือว่านาห้วยปังน้อยหั้นแหละ อ่านประจำ พากัน โดนๆได้มากินเทื่อเนาะพี่น้อง เปลี่ยน
มาตัวใด
อาหาร เปลี่ยนเมนูอาหารก็ว่าได้เนาะ
ตัวนี้กับตัวพุ่น มันให้มาสอง
แซ่บคือกันเนาะ ข้าของน้องเนย
ไม่คือฟัง
ถาจักหน่อยว่าของน้องเนย มันเพิ่นก็ขายหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องแล้วขนม ขนมหยังฝากน้องเด้ เห็นแต่ไดโนเสาร์นี่เพิ่นมักกินอยู่แต่ว่าบ่ได้ให้กินหลายดอกพี่น้อง กินดำสี่ห้าอันแล้วก็ยา
ก็ยังได้ดีใจ
เสียงหยังเนาะ เสียงไดน้ำแล้วบ่ เบิ่งของน้องราชาก่อน อืม แซ่บเด้อของน้องราชา แซ่บแซ่บ
ไม่เป็นใส่แป้งนัว เคยบอกว่านัวอยู่แล้ว
ใส่โลดอย่าใส่ค่ะ
เอาไปอยากใช้อยู่มันนัวอยู่
อืม อยากใส่ก็บ่ใส่ อยู่บ้านเฮาไฟฟ้าดับ บ้านน้ำมง น่าสิมาแล้วมั้งปานนี้ แต่ว่าอยู่นี่เราบ่ได้ดับ น้ำเย็นมันก็มีให้กินเลยนะตู้น้ำ
ที่เอาอะไรปิดไว้เนาะ
กันขี้ฝุ่นมันจะงาม ความหมายอ่ะรีบปรุงรีบปรุง
เอารีดปุ้งรีดปุ้งเลยล่ะ
ฟ้าวเลย มันสิอืดก่อนฟักกะลุน อืมต้นมะม่วงกระซอ ดก เนาะมะม่วงกระซอก็ได้ แล้วถ้าตากแดดตก นั่งใกล้ๆน้องเนยแหละ เด้อนะซ่าเอาพริกนะ พริกบ่เผ็ด มาแล้วของน้องเนย นี่เนยปรุงนี่ก็ได้ให้เลย อ่ะปรุง เออ ปรุง มักก็ได้ปรุงตามใจมักเลย เป็นเอาเส้นน้อย
เอาอย่าง
เออเดี๋ยวมีหยังอันนี้ มีหยังอาหารสด โอ้ขี้ฝุ่นเนาะ อืม ใช่บ่
ถ้ามากินหน่อยฮะ จะจังเนาะ
ก่อนอื่นก็ ขอบคุณป้าสุเนาะเลี้ยงเฟอเด็กน้อย ซื้อขนมไปให้บังหำ เพิ่นฝากมาแต่พู้นแหละ แต่เพิ่นอุดหนุนหมักฟักทองเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าสุเด้อหากสิได้มีโอกาสมากิน เลี้ยงเฟอสองสาวนี่ เอาขนมมาบังหำ ขนมก็มีแต่มาจากฝั่งไทยนะ มาม่าแต่ว่าขี้ฝุ่นหลาย โซน เครื่องปรุงแซ่บ ปรุงเบิดแล้วบ่ เนยขาดหยังอะชาอยากได้หยัง
ไม่อยากได้เลยเนี่ย
เปิดให้เนย
ใครเลย ใครได้ ตาล เที่ยวจะบุญ แม่ไปเห็นไหม
พริกอย่าใส่หลายมันเผ็ด มันสิกินบ่ได้นะโอ้ แล้วแต่มัน เอ้าได้ได้ไหมคลิปดู กินนะซ่ากิน เอาปลาลุงมากินน้ำได้ไหม
ปลาลุงกินน้ำนมเลยไปจับปลาลุง
ไอ้ยางมัดไว้ก่อนบ่ผม มันบ่ปกตาบ่ เนย เด้ยาง กินแล้วจังแกะนี่ของเฮามาแล้ว มันเป็นเฟอ เข้ามานำ
อืมแซ่บ
อืมแซ่บพุ่นว่ะ แซ่บบ่ แซ่บ ผักบุ้งเพิ่นก็หาหลายนะ
ผักบุ้งเขานะ
อืมกินทางตาดี บำรุงสายตาได้ผักบุ้ง ลูกชิ้น เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ากินบ้านเฮานั้นมันต้องปรุงด้วยเนาะใส่น้ำตาลมักหวานก็ใส่หวาน เอาคนหวานจักหน่อย นัว จักหน่อย พริก
มันตื่นเลย
เนยเผ็ดอยู่พริกแล้วนะ
อันนี้บ่ได้สะเพีย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินเฟอน้ำกัน โอ้งัวมันกะ งัวซีมเบิ่งแล้วมันขาดหยังกะ ปรุงเอา อีกบ่โดนกระสงกรานต์เลยเนาะพี่น้อง
ลืมใส่อันนี้
ลืมบ่
ก็ขาดยังขาดยัง
เนยก็สงกรานต์ล่ะ
ทำการ
เล่นน้ำนองแล้วเฮาก็เนาะ ใครแต่ปีนี้ได้โซลาร์เซลล์
ต้องการ
ดูด้วยพี่น้อง วุ่น ขี้ฝุ่นเอ้ยเอ้ยฝากกินแหน่ขี้ฝุ่นนะ มันแคมทางเด้ รถก็เที่ยวหลายนะพี่น้อง
กินมันตัวทอด สบายดีป่าลูก สบายดีป่าลูก
เห็นบ่เห็นอยู่หน้าตาบ่ เอากะปิให้แม่น่ะไหมล่ะ อ๋อเพิ่นมาขายบักแตง เด้อพี่น้องเด้อกินนำกัน งั้นมาใกล้ๆแม่น้ำก็ได้เนาะมันบ่อยากเห็นเกาะ ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยพริก อ่าเถอะนะ ประชันกันบ่ได้ คือกะปิ เมนูเส้นน่ะมาคือไก่ อืม เป็นไง
ไม่ได้กะปิกะปิ
เหรอ
ปิ
มีปุ๊กเดียวบ่ ไปกินก่อน
อันนั้นเอาพวกหนึ่งเอ๊ะอันนั้นเอาพวกหนึ่ง
เห็นบ่
อันนี้ก็กะปิกะปิ ใส่กะปิ
กัดบาดเดียวหูเรื่องเลยนะเผ็ดให้
อืม
อืม กินกิน
เอาใส่ เออจอกของเราดิ
อ้าวมันคงอันนี้บ่ จะได้บ่ลงไปแล้ว กดแล้วไหม อ๋อ หน้าจนแดงไปเลย กินฟรีเลย เป็นเฟอร์ของของเราเส้นน้อยๆบางๆ
มันแสบเนาะ
จะเผ็ดกับเผ็ดแสบตัวนั่นเลย เนาะ กะปิ เอาลงไปนำ ลองชิมมันของน้องเนยก่อน อืมของเนยก็แซ่บเด้อคนปรุงเป็นคือมื้อนี้
อย่างนี้เพราะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ตัวนี้ค่ะ
มันจะตกไปละ
เอาชากินไปตะเละตะแซ่บได้นะคะอืม กินก่อนเลยบ่หลับ ชิมกะปิก่อน มันแซ่บดี
เผ็ดเผ็ดจอแค่
อืมเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บเผ็ดนัว อืมมาพริกมาหมอกอ่ะเผ็ดแห้ง อีกบ่โดนนี่ก็ได้กินจักจั่นแล้วเจนมึงอีจักจั่นห้องแล้ว
ใส่จักรจักรจันไปตลาด
อืม คือจูให้แม่ พอ บ่ดาวเพิ่นก็บ่กินแม่ย่าก็บ่กิน เพิ่นพากันกินปิ้งไก่ อืม
เขาทำแซ่บ พวกเราก็ยังแซ่บ ต้องชิมแบบธรรมชาติมาดู แซ่บอยู่
ใช่บ่
แซ่บอยู่ รสชาติแซ่บ
บ่ไหวสู้บ่ได้ดอกบักพริกนี่เก็บไว้คือเก่า อ่ะไปสิกินต่อ เอาละจ้าลงหาเบิดถุง เอามาแผ่นใหม่ดู มาถือๆ อืม อืมโอเค
เขาก็สิจก
โอ้เผ็ด
มันก็สิจับเอาหนักเลย
ถ้าเขากินเบิดได้สองสาวน่ะ มาเท่าใดเขาก็กินเบิด บ่มีว่าเขาสิเหลือ มีแฮงยาวๆแล้วเนย นัดกับ เด็กน้อยไว้ตั้งแต่พู้น สิมาพามากินเราก็สิได้มากิน อายุบางบางคันก็แล่นบ่บ่ไวบางคันก็แล่นไวเพราะมีแต่ขี้ฝุ่น ฮ้อนๆฮ้อนวุ่นๆนะ เผ็ด เผ็ดก็สู้ เดี๋ยวไปหาน้ำมากินก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชม พ้อกันใหม่สบายดี